ภาพนี้นะครับ อากงอาม่ามาโบสถ์ ลูกไปไหน
ช้อปปิ้ง
อากงอาม่าไปโบสถ์ ลูกไปไหน
นอนหลับ
บางทีอากงอาม่าพาหลานมา พ่อแม่ไปไหน
Vacation
บางทีอากงอาม่ามาลูกหลานมันหายหมดเกลี้ยงเลย ถามอากงอาม่าลูกหลานไปไหน ลูกๆหลานๆไปไหน อากงอาม่าตอบว่าไงอ๋อ อีไปเรียนเทควันโดวันอาทิตย์ อีอยากจะเรียนเทควันโดอยากจะเป็นเหมือนน้องนิว ผมเลยเตือนว่าไงระวังดีๆนะมันเรียนจบแล้วมันเตะก้านคอพ่อมัน ขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรพระกรุณาธิคุณ ให้มีภาพนี้เกิดขึ้นในคริสตจักรมากๆเอเมน
เอเมน
อาม่าเชื่อจริงใจถ่ายทอดไปที่ลูกลูกเชื่อจริงใจถ่ายทอดไปที่อะไรครับ และพี่น้องครับอาจารย์เปาโลว่าไง ความเชื่อของท่าน จงมอบให้แก่คนเหล่านั้นที่สัตย์ซื่อสามารถสอนคนอื่นได้ด้วยโอ้โห อันนี้ยิ่งทำไมครับ ยิ่งสวยเลย อาม่าเชื่อจริงใจให้ลูกลูกเชื่อจริงใจให้หลานหลานเชื่อจริงใจถ่ายทอดให้คนอะไรครับ คนทั้งปวงเป็นพระพรแก่คนทั้งปวง ภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคริสตจักรจะเริญพระเจ้าได้รับเกียรติขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรในเครือท่านมีภาพนี้เกิดขึ้นเยอะ ภาพนี้ขอพระเจ้าเมตตาครับให้เกิดขึ้นเยอะนะครับ เอาละ ก่อนที่ทิโมธีจะมารู้จักอาจารย์เปาโลนั้นท่านอยู่ในครอบครัวที่มีความเชื่อในพระเจ้า ครอบครัวทิโมธีเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะพี่น้อง ทำไมไม่ธรรมดา ทิโมธีเนี่ยเป็นลูกครึ่ง ไม่ใช่ครึ่งผีครึ่งคน เป็นครอบครัวที่แปลกประหลาดมาก คุณหมอลูกาบันทึกในกิจการบทที่16พูดถึงเบื้องหลังครอบครัวทิโมธีนิดหนึ่งว่าทิโมธีคนนี้มีพ่อไม่ใช่คนยิว เป็นคนเชื้อชาติอะไรครับ เชื้อชาติกรีก
กรีก
แล้วคุณแม่เป็นคนยิว นี่เป็นเรื่องแปลกประหลาดนะเพราะว่าคนยิวส่วนมากจะไม่แต่งงานกับคนอะไรครับ
ต่างชาติ
คนต่างชาติแต่นี่กรณียกเว้นเลย คุณพ่อไอ้คุณแม่ของทิโมธียอมแต่งงานกับคนต่างชาติ ก็ต้องศึกษาบ้างว่าทำไมคุณแม่ ของทิโมธีเนี่ย ยอมไปแต่งงานกับคนต่างชาติ คำอธิบายอื่นคงน้อยแต่คงจะพูดได้ว่าเพราะว่าคุณพ่อของทิโมธีเนี่ยเขาเป็นคนที่มาสายสโตอิกคือเชื่อในพระเจ้า ดังนั้นจึงไม่แปลกประหลาดที่คนกรีกเวลานั้นเนี่ยที่เชื่อในพระเจ้าจะแต่งงานกับคนอะไรครับยิวเพราะเชื่อในอะไร พระเจ้าเดียวกัน พระเจ้าเป็นผู้สร้างและผมกล้าบอกเลยว่าคุณพ่อทิโมธีอาจจะกลับใจเป็นอะไรด้วย ไม่ใช่คริสเตียนกลับใจมานับถือศาสนายิวเชื่อในอะไร เชื่อในพระเจ้าด้วยดังนั้นสองคนอยู่ร่วมกันได้เพราะว่าคนยิวเนี่ยแต่ก่อนกระจายไปตามหัวเมืองต่างของโรมันแล้วก็ตั้งธรรมศาลาอะไรครับ ทิโมธีก่อนมารู้จักอาจารย์เปาโลเนี่ยท่านเชื่อในพระเจ้าอยู่แล้วแล้วท่านมารู้จักอาจารย์เปาโลได้ยังไงคำถามมาแล้ว มาเป็นลูกบุญธรรมมาเป็นเพื่อนร่วมงานเปาโลได้ไง ถ้าพี่น้องอยากรู้มันต้องเริ่มจากกิจการบทที่13มันต้องไปเปิดครับฟังอย่างเดียว คือกิจการบทที่13เนี่ย มันเป็นครั้งแรกหรือการส่งมิชชันนารีครั้งแรกของ โลกใบนี้ ในกิจการ13นั้นได้กล่าวถึงคริสตจักรอันติ
โอเกีย
โอกคริสตจักรอันติโอกเนี่ยกำลังจำเริญขึ้นสมาชิกทวีขึ้น แล้วในคริสตจักรอันติโอกนั้นที่มันเจริญขึ้นนะเขามีสองคนที่ยิ่งใหญ่เป็นผู้รับใช้คือใคร
บานาบัส
บานาบัสกับเปาโลโอ้โหอันนี้นะทั้งบุญทั้งบูเลยนะ
เปาโล
บานาบัสเนี่ยคุณภาพชีวิตทำไมครับสุดยอด ทิโมธีเปาโลนักประกาศฝีปากเอกพี่น้องครับคริสตจักรอันติโอกจำเริญขึ้น มีผู้รับใช้สองคนเป็นหัวเรี่ยวแรงคือบานาบัสกับเปาโล แต่กิจการบทที่13เนี่ยเริ่มต้นตรงไหนเริ่มต้นตรงที่บรรดาผู้ปกครองคริสตจักรเนี่ยร่วมใจอดอาหารอธิษฐานว่าพระเจ้าต้องการให้เขาทำอะไรกัน สุดท้ายพระวิญญาณตรัสสั่งว่าอะไรครับ จงออกไป
บานาบัส
บานาบัสกับเปาโลออกไป
เปาโล
ผมถามพี่น้องคริสตจักรพระกรุณาธิคุณ ถ้าในคริสตจักรท่านมีสองคนที่เป็นหัวเรี่ยวแรงคริสตจักรโอ้โหโดดเด่นขึ้นมาเลยรับใช้ทั้งชีวิตบริสุทธิ์ทั้งมีของประทานโดดเด่นถ้าพระเจ้าบอกว่าให้เขาออกไปให้ไปไหม คุณให้ไปไหม สงสัยเวลาพวกเราถามนี้พระเจ้าข้า อย่าเพิ่งให้เขาไปเลยอ่ะคริสตจักรเราต้องการอยู่เอาไอ้พวกที่ใช้ไม่ได้ไปแล้วกัน คริสเตียนส่วนมากเป็นอย่างนี้ The best เก็บไว้ The บ๊วยให้พระเจ้าใช้ จริงเปล่า
จริงจริง
ส่วนมากเป็นอย่างนี้นะ The best เก็บไว้ในโบสถ์ The บ๊วยเอาไปเลย พี่น้อง ถ้าคริสตจักรในอดีตทำเหมือนกับคริสตจักรปัจจุบันแซ่ มันส่ง The บ๊วยเป็นมิชชันนารีหมด ไอ้ The best ให้อยู่โบสถ์ตัวเอง แต่ไม่ใช่อย่างนั้นอาจารย์จอห์นนี่ดี The best หรือ The บ๊วย ไม่กล้าตอบ พี่น้อง เมื่อคริสตจักรอันติโอกอดอาหารอธิษฐานพระวิญญาณตรัสสั่งบอกว่าจงส่งบานาบัสกลับทำไมครับเปาโลไป ดังนั้นบานาบัสกับเปาโลจึงเป็นมิชชันนารีคู่แรกโลกที่ออกไปทำไมครับประกาศ แล้วท่านก็ไปประกาศในกิจการวันที่14ท่านไปประกาศเที่ยวแรกพอผ่านที่เมืองอะไรครับอิโคอะไร
คนนิ่ม
อิโคนิยุมพออิโคนิยุมประกาศเสร็จพี่น้องท่านมาเมืองหนึ่งชื่อว่าเมือง ลิสตรา ที่เมืองลิสตรานี่เองพี่น้องเอ้ยที่เมืองลิสตรานี่เอง มันเป็นสถานที่ที่ครอบครัวของทิโมธีตั้งอยู่ที่นั่น ลิสตรา ผมกำลังพูดนะว่าทิโมธีมารู้จักหรือว่าร่วมงานกับเปาโลได้ไง ที่เมืองลิสตราเนี่ยถ้าพี่น้องอ่านดูนะครับ อาจารย์เปาโลเวลาเข้าไปประกาศเนี่ยพี่น้อง พระเจ้าทำการอัศจรรย์ มีคนง่อยคนหนึ่งเป็นอัมพาตตั้งแต่กำเนิดคือเดินไม่ได้ พระเจ้าใช้มือของเปาโลวางมืออธิษฐานคนง่อยคนนั้นทำไมครับ หายง่อยครับเดินได้เลยโอ้โห พอเดินได้เสร็จเลยครับ ข่าวนี้จะแพร่เข้าไปในเมือง คนทั้งเมืองเนี่ย ยกขบวนมาเลยไม่ใช่ยกขบวนขันหมาก ยกขบวนเลยครับแห่มาเลยครับเอาพวงหรีดเอาดอกไม้ธูปเทียนมาเลยครับจงตุ้มตุ้มแย่แย่แย่เดินไปเลย เขาเดินไปหาเปาโลกับบานาบัสเพื่อจะทำไม
กราบไหว้
กราบไหว้เปาโลกับบานาบัสแล้วก็พูดบอกว่าเทพเจ้าแปลงร่างมาอยู่ท่ามกลางเราแล้ว แล้วเขาก็เรียกบานาบัสว่าพระ ซุสเรียกเปาโลว่าพระเฮอร์เมส ทำไมเรียกบานาบัสว่าพระซุสทำไมเรียกเปาโลว่าเฮอร์เมสคือพระซุสเนี่ยเป็นเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่ของคนกรีกยิ่งใหญ่ที่สุดเลยคือพระซุสพระซุสเนี่ยมีเมียหลายคนเมียน้อยก็มีเมียน้อยคนหนึ่งออกลูกชื่อว่าเฮอร์คิวลิสเคยได้ยินไหม
อืม
พระซุสเนี่ยถือว่าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ของคนกรีกเทพเจ้ายิ่งใหญ่เลย ทำไมเรียกบานาบัสว่าพระซุสสงสัยบานาบัสเนี่ยบุคลิกทำไม
เหมือน
บุคลิกทำไมครับ ไม่ใช่รูปหล่อ สุขุมเป็นเหมือนผู้นำ ทำไมเรียกเปาโลว่าเฮอร์เมส พระเฮอร์เมสเนี่ยมันเป็นเทพเจ้าคนกรีกเป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสารคุณเห็นไม่มีปีกอยู่บนขาปีกตรงขาเทพเจ้าสื่อสาร เรียกเปาโลว่าเฮอร์เมสเพราะเปาโลมันพูดอะไรครับ
เก่ง
พูดเก่ง ถ้าผมไปกับคุณหมอสมชายเนี่ยคุณว่าใครเป็นพระซุสใครเป็นเฮอร์เมส ใครเป็นพระซุสใครเป็นเฮอร์เมส อันนี้เห็นภาพชัดไม่ใช่ความหมายผมนี่ต้องอะไรไอ้เฮอร์เมสนี่ท่านพระซุส ขณะที่ชาวบ้านกำลังแห่ขบวนมาจะกราบไหว้เปาโลกับบานาบัสนั่นเองพี่น้องพอเปาโลมาเห็นทำยังไง ทำยังไงครับ ฉีกเลย เสื้อ ให้เห็นว่าผมไม่ใช่เทพเจ้าผมเป็นมนุษย์ที่มีเนื้อหนังคุณและเปาโลจึงพูดไปว่าอย่ากราบไหว้พวกเรา เราเป็นมนุษย์คนบาปเหมือนท่าน เรามาประกาศให้ท่านรู้จักพระเจ้าผู้ใหญ่ผู้สร้างท่านและตายไถ่บาปท่านคือพระเยซูคริสต์กลับมาหาพระเจ้านะโอ้โห ประทับใจมากเลยครับดังนั้นจึงมีคนในเมืองบางคนรับเชื่อใคร รับเชื่อพระเยซูคริสต์รวมทั้งครอบครัวใครด้วย ครอบครัวใครด้วย ทิโมธีด้วยจากยิวกลับใจมาเป็นไงครับคริสเตียน พี่น้องครับหลังจากนั้นไม่นาน อยู่ลิสตา พอมีคนเริ่มเชื่อขึ้นไอ้พวกยิวที่อยู่เมืองนั้นอิจฉามันจึงยุยงประชาชนให้ทำไมครับ เอาก้อนหินให้ขว้าง แล้วพระธรรมกิจการ14บอกว่าเปาโล ถูกไอ้พวกยิวเนี่ยขว้างเสียจนทำไมครับ เสียจนทำไม สลบเหมือด จนคนขว้างคิดว่าทำไม ตายแล้วจึงลากทำไมครับ ลากเปาโลไปนอกเมือง ผมถามพี่น้องหน่อย คนที่ถูกขว้างจนสลบเหมือด จนคนคิดว่าตายไปแล้วเนี่ยคุณว่าสภาพเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง